โอเคครับน้องพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเนาะสหกรณ์เนี่ยจะมีอยู่สองภาคด้วยกันก็คือสหกรณ์ในภาคการเกษตรแล้วก็สหกรณ์นอกภาคการเกษตรนะครับจะมีสหกรณ์รวมกันทั้งสิ้นเจ็ดประเภทครับผมโอเคสหกรณ์ในภาคการเกษตรที่แรกจะเป็นนี่เลยสหกรณ์การเกษตรซึ่งจะเป็นสหกรณ์สำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกรจะให้บริการฝากถอนเงินต่างๆให้บริการสินเชื่อแล้วก็สนับสนุนทางด้านอาชีพเนาะครับโอเคต่อไปเราไปกันที่นี่เลย
โห ค่ะ
สหกรณ์ประมงสหกรณ์ประมงก็จะทำหน้าที่เหมือนสหกรณ์การเกษตรเมื่อกี้แต่จะเป็นสหกรณ์สำหรับผู้ทำอาชีพ
ประมงใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับผมสุดท้ายนี่เลยสหกรณ์นิคมสหกรณ์นิคมเนี่ยจะเป็นสหกรณ์ที่มีการจัดสรรที่ดินทำกินอ่าจัดสรรทุนทรัพย์ต่างๆให้สมาชิกด้วยนะครับเป็นไงบ้างเข้าใจไหม
หนูพอจะเห็นภาพบ้างแล้วค่ะ
อืมแล้วเหนื่อยไหมเอ่ยตอนนี้
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
งั้นถ้ายังไม่เหนื่อยเราไปกันต่อเลยเนาะ
ไปเลย
โอเคไป